เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำดินพร้อมปลูก นะครับ เราไปดูในคลิปมาแล้วนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง นี่ครับดินพร้อมปลูกนะครับ จุลินทรีย์เจ้าปวก ผมก็ซื้อมาใน Shopee นะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำ อันนี้เป็นขี้แกบ ขี้แกบอันนี้เอามาจากบ้านป้านะครับ บ้านป้าเขาเลี้ยงไก่ไข่ครับเขาเอาไว้รองพื้นนี่มีขี้ไก่ผสมมาด้วยครับก็นี่ครับ ขี้วัวตากแห้ง เราจะใส่ทุกอย่างนะครับ อย่างละหนึ่งกระป๋องนี้นะครับใส่ลงไปในรองนี้เลย วิธีใช้ผสมดิน หนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร เรียบร้อยนะครับ นี่ปั้นได้แล้วครับนี่ถ้าเป็นก้อนอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้รู้นะพอดีดูเข้ามาเขาบอกมานะครับ นี่ นี่ครับ นี่ปั้นได้แล้วเป็นก้อนอย่างนี้ใช้ได้ครับ ไม่แฉะเกินไป ในคลิปเขาก็จะบอกว่าให้หมักทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเพื่อเลี้ยงเชื้อ จุลินทรีย์ หมักอย่างเงี้ยครับหนึ่งเดือน บอกว่าใส่ไม่ต้องเต็มนะครับ ให้มีอากาศถ่ายเทข้างใน แล้วก็มัด เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม เรียบร้อยครับ